อัปเดตบักเงินเนาะอัพ50มิลของ sks เซตนี้ผมจัดมาที่ 4,500 นะของ sks เลยนะสั่ง2วันถึงเนาะโคตรเร็วอะเสร็จเรียบร้อย50มิลนะคันนี้ ดู นิ้ว คันนี้บอกเลยว่ากำลังอัดอยู่ที่260คือแบบโคตรสุดอ่ะอันนี้เป็นน้ำมัน E85 นะครับ
คำเตือนคลิปนี้อาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลให้รับความบาดเจ็บเกี่ยวกับการแต่งรถผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองของท่านด้วยนะครับเจ้าเกิน
โอเคครับก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาอัปเดตบักเงินเนาะอัพ50มิลตามผมขอนะก็จะสิ้นปีพอดีเนาะ พอดีได้ขี่ตอนปีใหม่นะครับ ไล่ก่อนข้ามปีประมาณเนี้ย อันนี้ก็มาร้านช่างโจอีกแล้ว <laughs> นี่นะ ของอะไรวะเนี่ยอ๋อ จริงว่า นี่นะบักเงินก็สภาพก็เคยรีวิวเนาะคลิปก่อนใช่คลิปนี้ก็จัดสภาพเสร็จก็มาจัดเลย50มิลของ sks เซตนี้ผมจัดมาที่ 4,500 นะ ไม่มีฝา มาดูว่ามีอะไรบ้างนี่ ช่างกำลัง ดูเนาะ นี่แล้วก็มีไอเสื้อสูบ50มิล ไอปอกตัวนี้มันตีหอดหา3เลยนะมันวะ หนาเติบเนี่ย งานดีอยู่นะนี่ของ sks เลยนะสั่ง2วันถึงเนาะโคตรเร็วอะ แล้วก็มีสปริงวาล์วให้ แล้วก็มีแคม นี่ดู sks โดยตรงนะครับกล่อง ทุกชิ้นเป็นของ sks โคตรสุดอะ อันนี้เป็นแคม50มิลทับ53เนาะโอ้เขียนมาประมาณเนี้ย หน้ากล่องนี่เห็นไหมลูก50มิลถึง53ไล่กันได้นะ ประมาณนี้ส่วนตรงนี้เรือน อันนี้เป็นเรือน28ผมสั่งเอา E85 เนาะ ดูกันว่าจะไล่น้ำมันอะไรเนาะ อันนี้นะจะไล่ E85 ได้ แต่เป็นหัวฉีด6รูเจนะ ฮะ G เหรอ อ๋อ G เดี๋ยวดูไป <laughs> 6G นะ ใช่ 6G ถูกแล้ว แล้วก็ต่อไปก็ มีอะไรวะ แล้วก็มีลูกนี่ มาดูหัวใกล้ๆหรอ หัวปาดนะเขาน่าจะหลบให้แล้วอะแบบพร้อมประกอบแล้วก็เปิดพอร์ตนิดหน่อยนะ ประมาณนี้นี่เป็นสลัก12นะ12เขามีให้มีสลักให้ ก็ปนกันหมดแล้ว ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แหละ นี่สลัก โอเคก็ไปดูกันว่าจะวิ่งขนาดไหนนะก็นั่นแหละจะไล่ดูว่าจะวิ่งได้กี่จีฝากติดตามด้วยสำหรับบักเงินนะครับสเต็ป50มิล ประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะรถก็ ท่อผมมี2ท่อไงที่จะไล่ก็จะมีท่อตาแตงดูท่อแล้ว มีท่อตาแตง ใช่แล้วก็ท่อใบนี้ ท่อ MSR นะครับ ใบนี้เสียงลั่นมากอันนี้เป็นสเต็ป50มิลนะดูการเดินคอ เยสโคตรสุดอ่ะอันนั้นก็50มิลเหมือนกัน เดี๋ยวมาฟังเสียงกันดีกว่าก่อนที่เราแบบจะทำลูกเนาะ
อันนี้มัน เครื่องหรือเปล่า
มันเดินคอก็ดี 50มิลละคอใหญ่ เดินกระแทกเนาะ กล้องเขารีมาละ ต้องลบเทป ให้มันไล่ได้ แต่ว่าตอนยังบ่เฮ็ดนะมันแล่นบ่ได้เลย ล้อเขียวนะครับอันนี้ขายนะขายจักบาทเลย
แล้วแต่
200 200ค่าส่ง60 บาทนะครับ ประมาณนี้ทักแชทมาครับตัวเนี้ย200ไม่คดนะแต่มีรอย ตอนรถล้มอะตรงนี้เห็นไหม ประมาณนี้อันนี้พ่นสีเอา <laughs> เนี่ยทักมานะครับ260 บาทรวมส่งนะครับสนใจทักแชทเทิร์นไมล์เลย แต่ถ้าแนะนำนะให้ไปซื้อใหม่ดีกว่าเพราะว่ามัน เราก็จะเสียเงินสารซี่อีกเนาะ ค่าซี่ค่าอะไรใช่ ประมาณนี้แต่ก็มีรอยอยู่ประมาณนี้ใครแบบอยากได้เอาไปใส่เล่นๆเนาะ มาดูกันว่าจะสวยขนาดไหนก็ลองเอาไปใส่ดูเนาะ260รวมส่ง ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับคันนี้50มิล ประกอบจากมือเนี่ย โอ้ ตอนนี้มาดูปัญหาเราปัญหาที่พบนะมาดูใกล้ๆล้อเว้ยล้อมันมีเสียงไง อันนี้มันน่าจะเป็นที่ลูกปืนเนาะ ได้ยินไหม
ได้ยินแต่เสียงโซอ่ะ
เดี๋ยวมาถอยหลังให้ดูมันเสียงก๊อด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  นู่นช่างมาแล้วนะ ช่างตัวขับนะ <laughs> นู่นถ่ายแล้วนู่น มันจะล่มไหมวะ โอเควันนี้ผมก็มาอีกวันนะครับเป็นวันหนึ่งช่างเพิ่งประกอบเสร็จนะครับนี่เดี๋ยวมาทุกคนมาชมว่า อะไรยังไงเนาะนี่มาดูเรือน ชอบเรือนเนาะเรือนสวยเนาะ เรือน28ประมาณนี้เดี๋ยวมาฟังเสียงกันดีกว่าไม่รีละเอ้ยไม่รอช้าทำเพลง <laughs> เป็นไง เครื่องเงียบนะ มาฟังเสียงเครื่องหรอ ก็ประมาณนี้แหละสำหรับเสียงเนาะ เนี่ยดูน้ำมัน
มันกับพี่
น้อยเดี๋ยวจะไปเติมปีหน้านะน่าจะยังไม่ได้ขี่เนาะ
เติมปีหน้า
ปีหน้าค่อยขี่แล้วกันสำหรับคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย50 มิลนะคันนี้ ดู นิ้ว คันนี้บอกเลยว่ากำลังอัดอยู่ที่260คือแบบโคตรสุดอ่ะอันนี้เป็นน้ำมัน E85 นะครับ เดี๋ยวจะลองวิ่งให้ดูแล้วกันเนาะสำหรับ คันนี้ดูทรงเลยอัปเดตอีกรอบ ในคลิปผมก็บอกนะว่าโช้คหลังเท่าไหร่นะโช้คหลังเนี่ยสูงที่280โหลดหน้าเนี่ยโหลดอยู่ที่ประมาณมันยุบได้เหลือประมาณ เนี่ยมาดูตรงเนี้ยมีช่องอยู่ เนี่ย อันนี้คือระยะยุบ ประมาณนี้ กี่นิ้ววะนิ้วหนึ่งนี่แหละมั้งน่าจะได้อยู่
จากแล้ว
ประมาณนี้แหละ
เอาลงเองก็ไม่รู้เนาะ
ประมาณนี้นะสำหรับโหลดหน้าโหลดหลัง ทรงก็ประมาณนี้ดูท่อยิ่งสวยนะลืมดู เนี่ยเข้าเลย ของก็เหลือเยอะอยู่นะคือแบบทรงพอดีมาก ประมาณนี้แหละเดี๋ยว ขี่ไม่ได้นะอยู่นี่มันกลางบ้านเดี๋ยวจะเอาขึ้นรถกลับบ้านแล้วเอาไว้ขี่ปีหน้า
ไม่ขี่ปีหน้า
เราก็จะมาเทสก่อนเนาะเพราะว่าทุกคนก็ดูคลิปแล้วเนาะเดี๋ยวลองให้ดูแล้วกันนิดหน่อยน้ำมันเหลือน้อย เอาเรื่องอ่ะอันนี้บิดนิดเดียวนะปกติรอบตัดเนาะ ปกติแน่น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 
ได้บ่
โอ้ ตึงว่ะ บิดนิดเดียวนะไม่เอาแบบตัดนะเดี๋ยว ดู เอาเป็นว่าบิดยกอ่ะนะ
<laughs>
เกียร์สามมันโดดอ่ะ
เอาเรื่อง
บกล้าบิดอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวเทสกันคลิปหน้าแล้วกัน
เดี๋ยวมือใหม่จังเทียด